สวัสดีครับ ผมสัมพันธ์จากโรงกลึงมานิตย์ จักรกลครับ วันนี้พามาดูงานติดตั้งนะครับ แบบหล่อเสารั้วหนาม สี่ นิ้ว หก เมตรนะครับ เป็นงานติดตั้งลูกค้าเก่านะครับ ขยายแบบหล่อนะครับ เพิ่มความหลากหลายของตัวสินค้าให้กับ ผู้นำไปใช้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มแรกนะครับ ตัวนี้เป็นลวด PCY นะครับ สี่ มิลจำนวน สาม ม้วนด้วยกันนะครับ เป็นแบบย้ำลายนะครับค้าอยู่ที่ต่างจังหวัดไกลนะครับ ก็สั่งแบบแล้วก็ฝากให้สั่งลวด PCY มาให้ด้วยนะครับ เราก็ขนแบบมาให้แล้วนะครับ ไม่มีค่าส่งนะครับ ค่าส่งแบบรวมอยู่ในลวดไปแล้วนะครับ ก็ทำให้ประหยัดเรื่องลวด PCY ไปด้วยนะครับ ตอนนี้รู้สึกโลประมาณสักสามสิบสาม บาทนะครับรวมแวตแล้ว ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ ตัวแบบเสารั้วหนาม สี่ นิ้ว สิบห้า รางยาว หก เมตรนะครับ เดิมนะครับ ลูกค้ามีตัว สาม นิ้ว สิบสอง เมตรอยู่แล้วนะครับ นี่สั่งตัว สี่ นิ้ว หก เมตรมาเสริมนะครับ เพื่อความหลากหลายของตัวแบบนะครับ เหมือนเดิมครับ เราทำการปรับระดับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ตัว หก เมตรก็ติดตั้งง่ายๆเลยนะครับ ตัว สี่ นิ้วเนี่ยนะครับ จะร้อยลวด PCY ได้สูงสุด สี่ เส้นต่อต่อรางนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่นะครับ ถ้าเราทำสองเมตรเนี่ยบางทีเราก็ร้อยลวด PCY แค่ สอง เส้นเท่านั้นนะครับ ลักษณะพื้นฐานจะคล้ายๆกันเลยนะครับ แค่ใหญ่กว่าแล้วก็ใช้จำนวนลวดเยอะกว่า แต่ในเรื่องระยะรูเหล็กเสียบเนี่ยเหมือนกัน อันนี้ครับคานเขย่าตัว สาม นิ้วจะใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ลูกค้าจะแปลงตัวคานเขย่าใหม่นะครับ เติมให้มันยาวขึ้น แต่ขาจับเนี่ยผมทำมาให้แล้ว นะครับ ปกติก็แต่ สี่ นิ้วเนี่ยจะไปใช้ร่วมกับ สาม นิ้วได้นะครับขาคานเขย่านะครับ นี่คือแบบเก่าตัว สาม นิ้วนะครับ สิบสอง เมตร ก็ผลิตทุกวันนะครับ นี่นะครับ สภาพแบบ เราเน้นที่รางอย่างเดียวนะครับ ถ้ารางสวยเนี่ยฉ่ำน้ำมันอย่างนี้ใช้ได้เลยครับ เงาเลยครับ เอาชิ้นงานออกได้ดี ตัวกัน ที่เรียงเตรียมจะร้อยลวดแล้วนะครับ ทำงานต่อนะครับ เมื่อเช้าแกะแบบไปแล้วนะครับแต่ก็นี่คือเครื่องดึงลวดนะครับ สภาพยังโอเคอยู่นะครับ เพราะตัวนี้มีฝากระโปรงครอบอะไรนะครับ การที่ว่าโดนเปียกน้ำหรือล้มหรืออะไรอย่างนี้น้อยครับ ไม่มีปัญหานะครับ มีตัวกระดองครอบไปแล้ว ใช้งานได้ทนทาน แล้วก็ตัวลวด PCY เนี่ยนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ทำไว้ในอาคารอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ดึงเข้าผ่านแบบไปได้เลยนะครับ หรือร้อยเก็บไว้ในท่อ พี วี ซี ก่อนอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า นี่นะครับ เขาจากลวดมาขึ้นบนนะครับ เก็บเข้าท่อ แล้วก็ดึงเข้าแบบโอเค เป็นระเบียบเลยครับ นี่ก็คือตัวเสารั้วนะครับ ขนาด สาม นิ้วที่ลูกค้าผลิตไว้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตสีนะครับ เพิ่งจะออกจากแบบได้ใหม่ๆเลยครับ ยังดำๆเลยนะครับ แต่ทิ้งไว้สักพักนะครับ พวกนี้อาสีมันก็จะขาวขึ้นมาเองนะครับ ทีนี้ถ้าจะต้องการความขาวสะอาดมากๆเราขึ้นอยู่ที่น้ำยาทาแบบของเรานะครับ อันนี้ใช้ขี้โล้ธรรมดา มันก็จะไม่ได้ขาวอะไรมากขนาดนั้นหรอกครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นขนาดเมตรห้าสิบคือแบบของเราเนี่ยสามารถปรับความยาวได้หลายขนาดนะครับ แล้วแต่ที่ลูกค้าจะทำนะครับ อันนี้ก็เป็นขนาด สอง เมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น สองเมตรห้าสิบ มีความยาวที่หลากหลาย ส่วนตัวนี้ก็เป็นลูกเล่นครับสำหรับใครที่ทำเป็นแบบว่าเอออยากเป็นสัญลักษณ์ว่าแบรนด์ของเราก็ทาสีได้ บางท่านปั๊มลายนะครับ ได้หลากหลายนะครับ ทีนี้จำนวนมัดแต่ละมัดเนี่ยมันก็แล้วแต่ความยาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ ยี่สิบห้า ต้นต่อมัดก็ใช้สายพลาสติกรัดอย่างนี้นะครับ ก็ยกได้แล้วนะครับ
ท้ายก็ฝากด้วยนะครับสำหรับแบบหล่อคอนกรีตอัดแรงครับ โดยเฉพาะตัวเสารั้วลวดหนามนะครับ ท่านใดที่สนใจความรู้นะครับในเรื่องคอนกรีตอัดแรงนะครับฝากติดตามได้ใน Facebook YouTube ไลน์ แอดและ TikTok นะครับของมานิตย์ จักรกลครับ สวัสดีครับ